Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the
กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ใน fivem กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู JK ใน fivem กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill กูเคยไม่มีอะไรแต่ว่าวันนี้กูมีทุกอย่าง
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะผมใน Reaction เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพลงที่เพื่อนขอมาแล้วก็แนะนำมาแล้วก็เป็นเพลงที่มีชื่อว่าซูลูปาก้าตาปาเฮนะครับผมก็ปล่อยมาใน channel ของ Bad Guy Official เนาะเพลงนี้ก็เป็น Cover by Bad Guy นะผมร้องโดย Almond นะผม Miss Girl Tease แล้วก็ Scene เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าเพลงนี้ก็เป็น MV ด้วยไปเริ่มเลย ร้องโดยสมาชิก Bad Guy นะ BG Bad Guy นะผม เดี๋ยวฟังกัน
และฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
โอ้ เฮ้ยเสียงดีเลยเสียงโคตรดี
หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
ตื่นเช้ากว่าวันไหน้
โอ เสียงมิเกล
สดใสกว่าทุกวันต้นไม้และลำธารก็ยังดู
รู้เลยว่าเป็นเสียงมิเกล
สู้เธอ
เสียงเป็นเอกลักษณ์ครับ
ช่วยยิ้มไปหนึ่งที ยิ้มให้โลกนี้ที่กำเนิดเกิดเป็นเธอขึ้นมาให้ฉันได้เจอ
วันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่เธอยังเป็นคนเดียวยังอยู่ในใจ ฉันไง และเธอไม่ต้องทำทรงและใส ว่าการเวลาจะทำให้ใจเปลี่ยนผันแต่เธอยังเป็นคนเดียวที่คงอยู่ในนั้นหัวใจ ให้เธออยู่ได้คนเดียวเท่านั้
และฉันขอให้เธอได้โปรดฟัง
น
ฟังไว้ฉัน
ไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
จะ
หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้ไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด
คือเสียงนี่คือแบบ
หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
นักร้องได้เลยอะ
Call you this time you make smile, yeah.
ถึงจะมีคนที่อยู่บนโลกเป็นล้านแต่ก็มีเธอคนเดียวที่อยู่ในใจเท่านั้น Oh baby oh คนดี
และฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉัน้ไม่เคยที่จะหายไป
โอ
หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี
เธออยาก่รู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้าแสน
ยน
เสียงโคตรดี
ไกล รักเธอได้มากกว่านั้นถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลม หายใจ และมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน
มีคนรับไหมอ่ะ โอ้ อ่า โอ้ โห ครับผมก็จบลงแล้วเนาะสำหรับเพลงนี้ก็ร้องโดยสมาชิก Bad Guy นะใน Channel Bad Guy Official เนาะผมต้องบอกว่าเสียงเพราะกันทั้งกี่คนเนี่ย ทั้ง 4 คนเลยนะผมเสียงเพราะทั้ง 4 คนลงตัวมากๆเนาะ MV ก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีนะก็จากที่ผมสังเกตอ่ะ รู้สึกว่าเพลงหลายๆเพลงที่ร้องโดยแบบก็เป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมแล้วก็บางคนก็เล่นใน GTA fivem เนี่ยแหละรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยร้องเพลงเพราะมากๆเลยนะผมอย่างเพลงก่อนหน้าเนี่ยที่ เป็นของ What Music อ่ะที่เป็นเพลง 66 Bad Guy แล้วก็ JK Founder อ่ะโหเพลงนั้นก็เสียงดีนะผมแล้วก็มีหลายๆเพลงเลยนะที่เป็นเพลงใน fivem เนี่ยที่ร้องเป็นสมาชิกของแต่ละแก๊งเนี่ยเสียงโคตรดีเลยผมรู้สึกว่าเขาเป็นนักร้องมาก่อนหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะโอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่แนะนำเพลงดีๆมาให้เรา react ในครั้งนี้ครับผมก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ